โอเคนะครับ วันนี้มารีวิวหูฟังเพิ่งได้มาเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะอยู่จีน นะมันหลายวันมันหลายวัน แล้วก็ ผมว่าหลายๆคนใน TikTok อ่ะในที่อื่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่ว่าในที่อื่นไม่รู้มีหรือเปล่าครับ แต่ใน TikTok มีแน่นอน JBL PHANTOM แต่ตอนเขียนมันจะมี ทู ด้วยนะ แต่อันนี้มันไม่มีนะ ซึ่ง ผมอธิบายแบบนี้ก่อน อาจจะมีช่องอวยหรือช่องอะไรเนี่ย แล้วซึ่งมันแหมผ่านตาผมไม่ได้ ตามราคาเป็นเรื่องจริงนะครับ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ อะไรเงี้ย มีแบบไม่มีกล่อง มีกล่อง มีสองอันสามอัน มีหลายราคา แต่อันนี้คือซื้อมาหนึ่งอัน หนึ่งอันผมจ่ายไป เท่าไหร่วะวันเนี้ย เออ ไม่ได้ดูน่าจะ แปดสิบหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อธิบายแบบนี้ก่อนเลยว่า ขั้นแรกครับ เจ บี แอล อ่ะมันไม่แท้อยู่แล้วนะครับ อ่า คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ราคานี้มันไม่แท้อยู่แล้ว เพราะราคาของจริงหลายตังค์อยู่ครับ หมายถึงว่าที่เป็นแบรนด์ เจ บี แอล จริงๆนะครับ แล้วก็แต่เราจะข้ามตรงแท้ปลอมไป เราจะมาดูว่าถ้าหูฟัง แปดสิบ บาทเนี่ยมันคุ้มไหม เออ ลืมบอกผมไม่ได้มีขายนะครับ ไป หาตะกร้าหาอะไรเองนะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเออชอบนะครับ ขั้นแรกผมอธิบายแบบนี้ก่อน คำว่าอ่ะผมตีสักแปดสิบ บาท ตรงนี้นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ บาทเนี่ย ถามว่ามันมีส่วนคุ้มไหม มี ถามว่ามันมีส่วนไม่คุ้มไหม ก็มีนะครับ ส่วนดีก็ ก็ ก็โอเคแหละครับ อ่า แต่ส่วนไม่ดีก็มี มีให้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า อย่างนี้เรามาเริ่มกันอย่างนี้ก่อน โดยพื้นฐานครับพลาสติกเนี่ยผมไม่ได้แกะเลย เพราะตรงนี้เขาบอกเป็นปุ่ม reset นะครับ ใส่กล่องไปแล้วกดค้างไว้น่าจะ reset นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เอาอย่างนี้ ผมบอกเลยว่า แปดเก้าสิบ อะ ตัวกล่องอะ ใช้พลาสติก ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย ทำได้ดี ผมถือว่าเป็น แปดเก้าสิบ ที่ บางทีร้อยกว่าบาท สอง เกือบเกือบสองร้อยหรือสองร้อยเนี่ย ก็ทำพลาสติกประมาณนี้ แต่พลาสติกตัวนี้เป็นตัวเบา เบาหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นสายชาร์จแบบ เขาให้มาคือเป็นตัวของ iPhone iPhone รุ่นเก่านะ ไม่ใช่รุ่นใหม่ที่เป็น Type C นะครับ เป็นรุ่นเก่านะ เป็นหัว iPhone นะครับ อ่า อยู่ในเนี้ย อยู่ในเนี้ย อ่า ในนี้ก็มีแค่ มันไม่มีจุกเปลี่ยนด้วย มีแค่นี้ มีแค่นี้ มีแค่สายชาร์จกับคู่มือเล็กๆนะครับ แล้วก็ใบอะไรสักใบหนึ่ง ใบขอบคุณอะไรของลูกค้าเนี่ย ที่พิมพ์ มันใส่พลาสติกมานะ มันพิมพ์ภาษาไทยมาจากจีน ผมบอกเลยมันพิมพ์ภาษาไทยมาจากจีน แต่ตรงนี้มันไม่ได้จุดประเด็นสำคัญ นะ เรามาดูที่หูเลย กล่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้แล้วเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ มันรกนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัว เอาเป็นว่ากล่องเนี่ย ถามว่า แปดสิบ เก้าสิบ ถือว่าทำได้ดี ถือว่าทำได้ดีแล้วกันนะครับ อ่า ส่วนตัวลักษณะของหูครับ เบา นะครับ เบา แล้วก็ ตัวลักษณะของหูเบานะครับ อ่า แล้วก็เป็นพลาสติกธรรมดาตามราคา ไม่ได้พลาสติกดูดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก แต่มีข้อน่าสนใจตรงนี้ เห็น เห็นตัวเว้าๆตรงนี้ไหมเป็นตัวทัช การทัชนะครับ ผมบอกเลยว่าไวมาก โดนนิดโดนหน่อยเนี่ย ก็จะหยุดเลย เป็นการทัชที่ไว ไวเลยนะ แล้ววิธีทัชก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่า หนึ่งครั้งหยุดเพลงรับสายนะครับ เล่นเพลง หรือก็ สองครั้งเนี่ย สองครั้งเป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าข้างขวาข้างซ้ายคือเพลงย้อนกลับสามครั้งคือดังเสียงนะครับ ในข้างขวาเบาเสียงคือข้างซ้ายนะครับแล้วก็ถ้ากดค้างไว้ทั้งซ้ายทั้งขวาเรียก Google เรียก Siri นะครับมีแค่นี้ มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีระบบอะไรซับซ้อนมากนะครับ แล้วตัวจุก ถือว่าใส่แล้วเป็นแน่นนะครับแน่นกับหูเราแน่นไม่ได้หลุดง่ายแล้วก็ พลาสติกอ่ะเนื่องจากเป็นพลาสติกธรรมดามันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็แต่อย่างที่บอกมันทัดแล้วเร็ว ส่วนตรงเนี้ยถามว่าการเรทราคาตรงเนี้ยกับวัสดุของตัวหูกับนะครับก็ถือว่าทั่วไปไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ จนไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้บอกโอ้โหดีมากแต่ถือว่า ตัวกล่องกับตัวพลาสติกหูทำได้ดีนะครับตัวทัชอาจจะเร็วไปสักนิดนึงแต่ก็ก็ถือว่าตามปกตินะครับอ่า คราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับสิ่งที่ผมว่าอันนี้เกินเกินเกินราคานี่ไปนิดนึงคือ การเชื่อมต่อครับปกติถ้าราคาประมาณนี้เชื่อมต่อสักสิบเมตรสิบสองเมตรเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่อันนี้ผมได้ลองเดินมาแล้วการเชื่อมต่ออยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้สบายๆนะครับถือว่าตรงการเชื่อมต่อเนี่ยเกินราคาไปอยู่นะครับอ่าแล้วก็ ต่อไปนะครับก็คือ เรื่องเรื่องแบตเลยแล้วกัน ผมว่าหลายๆคนสงสัยว่าแบตอ่ะมันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับผมลองสองรอบในวันนี้เลย เพราะว่าเพื่อความมั่นใจ ใช้พร้อมกันสองข้างนะครับไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะชัวร์ประมาณชั่วโมงสี่สิบห้าสิบนี่แหละครับแต่ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ พอเรามันจะมีเสียงเตือนตอนจะหมดนะครับเราใช้พร้อมกันสองข้างอ่ะโดยปกติเป็นอยู่แล้วนะครับหูข้างหนึ่งจะหมดก่อนนะครับและอีกข้างหนึ่งครับจะหมดทีหลังหลังจากนั้นประมาณห้านาทีก็จะหมดตามมานะครับดังนั้นผมทดลองสองครั้งแล้วไม่เกินสองชั่วโมง นะครับดังนั้นชาร์จก็ไม่น่าจะเกิน ครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้จับเวลาตอนชาร์จนะครับแต่ตอนชาร์จนะครับชาร์จกล่องจะมีไฟแดงๆขึ้นแถวๆนี้แถวๆตรงเนี้ยกระพริบถ้าเต็มก็จะไม่กระพริบนะครับแล้วตอนชาร์จหูครับไฟสีฟ้าๆจะขึ้นเนี่ย ตอนนี้เห็นเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นไฟสีฟ้าชาร์จหูอยู่ นะครับเพราะผมไปทดลองมาแล้ว แล้วก็เลยรีบมาบอกนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบตยาวๆมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าแปดเก้าสิบก็ ถ้าจะให้มันนานกว่านี้สักสามชั่วโมงก็น่าจะพอได้อยู่นะแต่ว่าเออก็เข้าใจด้วยเรทราคานะครับก็ตามนี้เลยใครคิดซึ่งปกติถ้าผมรีวิวแล้วผมไม่ได้ใช้เนี่ยผมเอาไปขายนะซึ่งอันนี้ผมไม่ขายเดี๋ยวผมหาวิธีแจกเอานะครับแจกสำหรับคนที่เออเจอผมนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับเพราะว่า แบตแบบเนี้ยผมไม่ขายต่อไม่ได้นะครับหรือจะอาจจะไปใช้อะไรหรือว่ากันนะครับอ่ะงั้นเรามาดูเรื่องสำคัญนะครับสำหรับหูฟังคือเรื่องเสียง เสียงนะครับไม่ได้เบสไม่ได้แรงอะไร ถือว่าอยู่ในกลางๆเพราะว่ามันไม่ได้มีสูงมีต่ำอะไรมากมายนักหนานะครับแต่ว่าเสียงเพลง เอางี้สำหรับ rate ราคานี้ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงมันจะกระด้างกระด้างแหบๆหน่อยอาจจะเป็นเพราะมันเพิ่งได้มา เอามาใช้สักพักอาจจะนุ่มขึ้นหน่อย แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ขัดหูมาก ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ฟังเพลงนุ่มละมุน หรือใช้ของดีจนเคยเคยชินนะครับ ถ้าคนที่ใช้ของทั่วไปบ่อยๆ ก็อาจจะมีคนชอบหรือคนไม่ได้ติอะไรตรงนี้นะครับ อ่า แต่ผมว่าหลาย ๆ คนที่ชอบฟังทั้งเบสทั้งเสียงน่ะ อันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นกลางๆ สามารถเอาไว้ดู YouTube เอาไว้ดู TikTok เพลินๆน่ะได้ แต่มันก็ไม่กี่ชั่วโมงนะ อ่า ดูหนังยังไม่จบเรื่องเลย หนังเรื่องนี้มันสองชั่วโมงกว่าหมดนะครับ อ่า ก็ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใช้สลับกันทีละข้างก็ ก็คงได้ไปไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแหละครับ อ่า นะครับ ก็ ก็ตัดสินใจเอาว่าไอ้ราคาแปดไม่เกินร้อยบาทเนี่ย มันจะคุ้มคุณไหม แบตมันใช้แค่ไม่ถึงสองชั่วโมง ระยะการเชื่อมต่อไกลอยู่ เออ ผมไม่ได้ลองไมค์เอาเป็นว่าผมถือคร่าวๆเลยว่าน่าจะได้ยินอยู่นะครับ น่าจะได้ยินอยู่แต่เรื่องตัดเสียงรบกวนอะไรไม่ต้องไม่ต้องคิดนะ มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ก็คงได้ยินอยู่ ผมผมผมขออนุอ่าขอเดาเอาเลยว่าฉันได้ยินอยู่ ส่วนเรื่องเสียงเพลงก็ถือว่าไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจเอานะครับ ระบบก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับพลาสติกก็โอเคตามราคานะครับอ่าตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ ซื้อไม่ซื้อก็ไปหาตะกร้าซื้อกันเอาเองนะครับ ใน TikTok นะครับ ในในลาหรือในที่อื่นไม่น่ามีนะครับผม ตามนี้ครับ